ตอนนี้ทักษิณก็อยู่ลักษณะของมวยออกอาการนะครับในเกมยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงก็ไปไม่รอดละจนกระดานละ บีบก็ตาย ไกลก็รอดผมไม่แปลกใจหรอกที่มีการเปิดทางเตรียมทางไว้กรุยทางนะครับเพื่อจะก้าวสู่ในอนาคตหากเกิดวิกฤตนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจแน่นอนฮะเป็นเรื่องที่พูดกันมาก เกี่ยวกับเรื่องของอุ๊งอิ๊งนะครับเดินทางไปกัมพูชากลับมาป่วยประเด็นที่น่าสนใจคืออุ๊งอิ๊งไปให้ประโยชน์อะไรกับกัมพูชามากมายขนาดนี้
ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เดินทางมาเยือนราชอาณาจักรกัมพูชาอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ วันนี้ดิฉันได้หารืออย่างเป็นกันเองและสร้างสรรค์กับท่านนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต เรามีความมุ่งมั่นร่วมกันที่จะกระชับความร่วมมือบนพื้นฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจ การเคารพซึ่งกันและกัน และผลประโยชน์ร่วมกัน
รักกันมากจริงๆ เพราะเช้าเนี่ยเจอกับท่านนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตทานข้าวเสร็จปุ๊บบ่าย เจอกับท่านฮุนเซน ท่านฮุนเซนเป็นประธานวุฒิสภาแล้วก็เป็นประธานองคมนตรีที่จริงจบแล้วอ่ะคุณต้น เช้าคุยกับนายก เย็นคุยกับพ่อนายก ใช่ไหม และลงนามหก เจ็ด แปดข้ออะไรครบหมดเรียบร้อยแล้วสะพานตกลงที่สร้างกันไว้สมัยบิ๊กตู่ใครเป็นเจ้าของตกลงกันจะสร้างเพิ่มที่บ้านประกาศ
อืม
ที่จันทบุรีจะต้องจัดการในเรื่องการเผาควันมันเข้ามาในเมืองไทย ลงมาทุกอย่างเซ็นมาทุกอย่างสร้างสะพานใหม่ดูแลสะพานเก่าสิ่งเดียวที่ไม่ทำก็คือ call center
การเคารพซึ่งกันและกัน และผลประโยชน์ร่วมกัน
ไม่มีการลงนามเรื่อง call center ทั้งๆที่ call center เนี่ยคือปัญหาที่ประเทศไทยรับเละที่สุดเซ็นกัน เจ็ดแปด ฉบับไม่มีเรื่อง call center ที่จะร่วมมือกันปราบปรามแต่ประการใดพวกเราก็ยังต้องเผชิญกับ call center ต่อไปค่ะ
คุณแพทองธารกับฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นญาติกันนะฮะ
เป็นดอง
เขาเป็นญาติกันเขายกหูกันยังได้เลย
การเคารพซึ่งกันและกัน และผลประโยชน์ร่วมกัน
แล้วก็คุยกันเรื่องแรงงานตีความว่าดูเรื่องขอทานข้ามชาติมากกว่ามันไม่น่าจะใช่ขนาดนั้นนะ
ก็ขนาดนั้นแหละ
เฮ้ยพูดเป็นเล่นนะเอ้ยหรือว่าจะให้สวัสดิการแรงงานถ้าเข้ามาถูกต้องก็สวัสดิการถูกต้องถูกปะ
ก็มาใช้เงินภาษีเราอีก
อยากให้ประชาชนจับตานะคะและ
ครับ
ชวนคุณก้องจับตาต่อนะ คุณก้องดูการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ของบริษัทบางจาก นะ
บางจาก
บางจาก
อ่าครับ
อ่า บางจากเนี่ยเป็นบริษัทที่มีภาพลักษณ์ที่ดี
ครับ
นะแต่ว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของโดยตรงนะ
ครับ
ก็แล้วก็จับตา จำนวนหุ้นของของประกันสังคมไปด้วยนะคะ
ครับ
ตอนนี้ มีการใช้ กองทุนจากต่างประเทศซึ่งเป็นนอมินีใคร ผู้มีอำนาจคนไหนอะไรเงี้ยนะคะ ก็ให้จับตาดูนะคะว่าจะมาซื้อมาเทคบางจาก
ครับ อืม
เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่แล้วก็จะไปเจรจาเนี่ยที่นายกบินไปเนี่ยจะมีการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนหรือเปล่า
ครับที่จะไปกัมพูชาเนี่ยเหรอฮะ
นะ ใช่ ใช่ พื้นที่ทับซ้อน
ครับ
แล้วก็เรา นั่นกันดีใช่ไหมต่อต้านกันดีว่าไม่ให้เชฟรอน
ครับ
อย่างนั้นให้บางจาก
อืมอืม
อ่าแล้วบางจาก ข้างหลังบางจากผู้ถือหุ้นใหญ่คือใครผู้มีอำนาจที่รอ
ครับ อืม
รอ มีอำนาจทั้งจะอนุมัติด้วยมีอำนาจทั้งจะเก็บเงินด้วยเนี่ยตอนนี้
อืม แสดงว่าเป็นเป็นประเด็นที่เป็นหินที่น่าสนใจ
รอการเก็บ ค่ะ
ต้องเกาะติดกันไว้
กรณี MOU สี่สิบสี่ เนี่ย <coughs> ตอน รัฐบาล ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะมีมติครม. สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บอกไว้ชัดว่าให้ยกเลิก
ใช่
นะฮะ
เขาก็มาบอกว่า ไม่ได้เออถ้ายกเลิกต้องสองฝ่ายผมก็ยังงงว่าเราข้าราชการเราแล้วก็ผู้ปกครองประเทศเราเนี่ย มันรับเงินเดือนเขมรหรือเปล่า ยกเลิกไม่ได้สองฝ่ายไม่มีที่ไหนแล้วครับคุณขีดมาได้ผมก็ยกคุณได้ไม่เป็นปัญหาเลยเรื่องนี้ รัฐบาลออกข่าวจนสับสนไม่ว่ากระทั่ง นายหนูเองก็ออกมาบอกว่าไม่ก็ต้องแบ่ง ผลประโยชน์ที่ ที่ดินก็ไม่สนใจ ถ้าคุณรับแบ่งผลประโยชน์ก็แปลว่าคุณรับ เส้นที่เขมรเขียนด้วย วันนี้อยู่ดีๆผมไปแบ่งผลประโยชน์ในบ้านด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ให้ผมไหมล่ะ อ่า
ครับ
นอกจากว่าเฮ้ยคุณสร้างล้ำผมมาครึ่งหนึ่งมันไม่ใช่อ่ะวันนี้ คนที่ชี้แจงแล้วผมชอบที่สุดนะฮะคือพลเรือเอกพัลลภตมิสานนท์ที่ว่าตามหลักการเลยถึงแม้จะไม่เก่งเหมือนนักกฎหมายถึงแม้จะไม่เก่งในเรื่องแต่ผมเป็นผู้ปฏิบัตินะ แล้วก็เคยพลาดมาเยอะ เนี่ยเคยพลาดมาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายทะเลเนี่ยเรา ปกป้องแผ่นดินและเราต้องปกป้องตัวเราเองด้วย
อุ๊งอิ๊งพูดด้วยความภูมิใจนะว่าเขมรลาเป็นคือดูเขาเหมือนเขามั่นใจเขาดีใจเฮ้ยเขมรไม่ยอมเอาเกาะกูดเราเว้ยเขมรยอมให้เกาะกูดเราอุ๊งอิ๊งนี่ซื่อบื้อจริงๆนะ ผมพูดตรงๆอ่ะคือผมต้องการจะสื่อสารว่าคุณไม่เข้าใจเลยว่าเกาะมันไม่ใช่มีแค่แผ่นดินเกาะมันมีองค์ประกอบของเกาะมันมีทะเลมีผืนทรายที่อยู่ใต้ทะเลและมีทรัพยากรทุกอย่างเนี่ยมันมีองค์ประกอบของมันผมให้ตัวอย่างพี่น้อยเห็นง่ายๆเอาแค่ตรงเนี้ยเห็นไหมครับสีแดงลากผ่านอ้อมเกาะกูดไปแล้วพี่น้อยเห็นไหมครับพื้นที่หลังเกาะไอ้ตรงเนี้ยมันคือน่านน้ำภายในเราปล่อยให้เขมรมาลากยึดน่านน้ำภายในของประเทศได้ยังไง แล้วพี่น้องต้องแยกคำสองคำมันเป็นภาษาวิชาการนิดหนึ่งนะคำว่าอำนาจอธิปไตยน่านน้ำเป็นอำนาจอธิปไตยภาษาวิชาการคือทะเลอาณาเขตเขาก็เรียกว่าเรามีอำนาจอธิปไตยแต่หลังจากนั้นไปแล้วเขาใช้คำว่าเรามีสิทธิอธิปไตยต่างกันนิดเดียวอำนาจอธิปไตยคือฟูลร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างเป็นของเราหมดเหมือนบนดินเลยเนี่ยตรงเนี้ยสิบสองไมล์ทะเลกับหลังเกาะเนี่ยน้ำตรงเนี้ยทุกอย่างเรามีอำนาจทุกอย่างเลยแต่ถ้าเลยสิบสองไมล์ทะเลภาษาจะเรียกแตกต่างกันไปเราจะได้ยินคำว่าไหลทวีปได้ยินคำว่าเขตเศรษฐกิจเฉพาะได้ยินคำว่าเขตต่อเนื่องแต่เบ็ดเสร็จภาษาชาวบ้านง่ายๆคือจากฝั่งออกไปถ้าเกาะเดียวก็ถือเป็นฝั่งเหมือนกันนะ เป็นเส้นฐานเหมือนกันแถวประจวบก็ฝั่งนี้ออกมาสองร้อยไมล์ตรงนี้ออกไปตรงไว้สองร้อยไมล์ เรามีสิทธิอธิปไตย ไม่ใช่ใช้คำว่าอำนาจอธิปไตยคำว่าสิทธิอธิปไตยหมายถึงอะไรหมายถึงสิทธิในทรัพยากร มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตถ้ามีชีวิตคือกุ้งหอยปูปลาต้องเป็นของเราเขมรมาจับไม่ได้เราขุดน้ำมันขุดแก๊สเป็นสิทธิอธิปไตยของเราสองร้อยไมล์ทะเลนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าถ้าเราเห็นภาพอย่างนี้ปั้งปุ๊บเราจะรู้เลยว่า MOU สี่สิบสี่ เป็นพื้นฐานที่นำไปสู่ปัญหาของประเทศในอนาคต
ไปเยือนกัมพูชาไปลงนามกัน หกเจ็ด ข้อสาระสำคัญ แต่ผมอ่านดูแล้วพี่น้องครับ มันเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศทั้งนั้นน่ะ ไอ้ที่ไปลงนามเดินทางไปถึงกัมพูชา ไปลงนาม หกเจ็ด ข้อแบกมติครม.ไปจากวันอังคารวันพุธบินไปเลย ยี่สิบสอง เมษาครม.ประชุมที่ทำเนียบรัฐบาลมีมติครม.รับรองว่าไปกัมพูชาครั้งนี้ของนายกต้องไปลงนามอะไรบ้าง ยี่สิบสาม เมษาบินไปกัมพูชาไปลงนาม หกเจ็ด ข้อ ในแต่ละข้อนั้น สูงสุดผมให้เป็นตำแหน่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะที่ต้องไปลงนาม มันไม่ควรเป็นบทบาทนายกรัฐมนตรี กัมพูชาพูดไปพูดมานี่ พี่น้องครับลักษณะการเมืองคล้ายๆเมืองไทยในตอนนี้ คนที่มีอำนาจสูงสุดในกัมพูชา คือฮุนเซนใช่ไม่ใช่ ฮุนเซนถือว่าเป็นผู้มากบารมีในกัมพูชา เป็นผู้นำอย่างแท้จริงในกัมพูชา มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งรองรับอำนาจของฮุนเซนแล้วลูกชายของฮุนเซนเป็นหัวหน้าพรรคและเป็นนายกรัฐมนตรีที่กัมพูชา เมืองไทยทักษิณชินวัตร เป็นผู้มากบารมีในการเมืองไทยมีพรรคเพื่อไทยมีพรรคการเมืองรองรับในการใช้อำนาจและมีลูกสาวเป็นหัวหน้าพรรคและลูกสาวเป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนกัน ดังนั้นนี่สองประเทศเหมือนหนึ่งธุรกิจ สองประเทศเหมือนหนึ่งธุรกิจ มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันจะกลายเป็นความสัมพันธ์เชิงธุรกิจของครอบครัว แบบนี้อันตรายมากนะพี่น้องครับ
เพราะผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนเขาเขาเขาพูดได้ละเอียดแต่เวลาเราน้อย สถานะของ MOU สี่สิบสี่ เนี่ย เวลานี้มันกลายเป็นสนธิสัญญาที่ได้มอบอำนาจโดยรัฐบาลทั้งสอง ไม่ผ่านความเห็นชอบของสภาและไม่มีพระบรมราชโองการ ต้องถอนอย่างเดียว ต้องถอน MOU อย่างเดียว ถอนทิ้งเลย นะเพราะมันเสี่ยงต่อการเสียดินแดนโว้ยเฮ้ย เพราะฝ่ายไทยเนี่ยไม่มีการปฏิเสธ ในการขีดเส้นอาณาเขตทางทะเล ของกัมพูชา ทำโดยผิดกฎหมายทะเลสากลนะ และรุกล้ำอาณาเขตไทย และขัดต่อพระบรมราชโองการของล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่เก้าที่พระองค์เคยประกาศไว้ว่า เขตไหล่ทวีปของไทย เป็นเขตไหล่ทวีปของไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก ชัดเจนผมเนี่ยมันฝังหัวและจำได้ตอนที่สมเด็จฮุนเซนไป ไปขึ้นเวทีหาเสียงที่ที่จังหวัดกันดารที่เป็นบ้านของสมเด็จฮุนเซน ซึ่งอยู่ใกล้เวียดนาม ประกาศเลยเราจะต้องเอาเกาะกูดของเราคืนมาให้ได้ เขายังฝังใจอยู่ทุกวันและการเรียก ไปด่วนๆวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ยมันมีเรื่องนี้ด้วย มันมีเรื่องเกาะกูดด้วยมันมีเรื่องเขาพระวิหารด้วยและมันมีอีกหลายเรื่องที่เราพูดให้ฟังแล้ว ไอ้เรื่องที่เขาแถลงเป็นเรื่องกระจอกง่อยๆไปสร้างสะพานให้เขาตรงผักกาด ตรงบ้านผักกาดโป่งน้ำร้อนข้ามไปจังหวัดไพลิน นะไปดูแลเรื่องอะไรอ่ะ พี เอ็ม สองจุดห้า มันมีที่ไหนนะเพราะมันเป็นชนบทไม่มีฝุ่นหรอก นะ นี่คือการแถลงข่าวออกมาโกหกประชาชน นะให้มันดูดีว่าฉันไปคราวนี้ทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเมือง ก็เขาก็สนิทกันเขาก็รู้จักกันเขาก็เร่งรัดกัน ทักษิณมาก็เข้าไปเยี่ยมหลายครั้งหลายหนเขาก็เร่งเรื่องนี้ไง ถามว่าเร่งทำไมก็พูดผมพูดต่อจากเมื่อวานเนี่ยแล้วเขาเข้าไปซื้อหุ้นใช้นอมินีซื้อหุ้นของบริษัทบางจากไงทะเลตรงนั้นน่ะอ่าวไทยตรงนั้นน่ะ มันมีทรัพยากรถึงยี่สิบล้านล้านไง และความลับที่ไม่มีใครรู้เลย สมเด็จฮุนเซนกับทักษิณ เปิดบริษัทไว้ที่พนมเปญครับ จะทำเรื่องน้ำมันนี่แหละ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะพี่ ทักษิณกับฮุนเซนเนี่ย เปิดบริษัทน้ำมันที่กรุงพนมเปญ เฮ้ย ไอ้นี่มันเป็นเรื่องที่ไม่มีคนรู้เลย
ใช่
มันมีแบบโอ้ แล้วเปิดกันทำไมเนี่ย
รู้น้อยฮะรู้มีรู้
ที่มันเปิดขึ้นมาเนี่ย เพื่อเป็นการตักตวงผลประโยชน์ของคนไทย เข้ากระเป๋าตัวเองแท้ๆเลย ไม่ได้ปรักปรำนะ แต่อย่างนี้มันมีพิรุธมันชัดเจนนะฮะ
ผมผมได้ยินมาอย่างนั้นไม่จริงปฏิเสธมาได้ครับ นะ
การไปเยือน ประเทศกัมพูชาของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเนื้อหาการพูดคุยมีหลายท่านมาพูดคุยกันแล้วว่ามีการตกลงกันทำ MOU หรือบันทึกความเข้าใจกันระหว่างราชอาณาจักรไทยกับ ราชอาณาจักรกัมพูชาโดยเฉพาะเรื่องของการจัดการแรงงานที่วันนี้มีชาวเขมรหรือชาวกัมพูชา เข้ามาอยู่ในประเทศไทยทั้งถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมาย มากถึงเกือบสี่ล้านคนภาพที่เราเห็นก็คือ ภาพการนั่งเจรจาพูดคุยกัน ระหว่างฝ่าย ไทยกับฝ่ายกัมพูชาในการพูดคุยกันนั้นเราใช้ภาษาที่คุยกันก็คือฝ่ายไทย ใช้ภาษาไทยฝ่ายกัมพูชาใช้ภาษาเขมรแต่สิ่งหนึ่งที่พี่น้อง สังเกตก็คือ เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการกระทรวงต่างประเทศข้าราชการกระทรวงแรงงานข้าราชการกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของไทยต่างใช้หูฟังที่ช่วยในการแปลภาษาเพราะทางฝ่ายกัมพูชาพูดภาษาเขมร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายพิพัฒน์ เอาหูฟังมาฟังเพราะฟังภาษาเขมรไม่รู้เรื่องต้องแปลเป็นภาษาไทยนายสุริยะก็เอาหูฟังมาใส่ เพราะฟังภาษาเขมรไม่รู้เรื่องนี่ครับนายอนุทินก็เอาหูฟังมาใส่ เพราะฟังภาษาเขมรไม่รู้เรื่องข้าราชการที่นั่งอยู่ด้านหลังทุกคนเอาหูฟังมาใส่อยากรู้ว่าฝ่ายนายกรัฐมนตรีกัมพูชาและเจ้าหน้าที่กัมพูชาพูดเขมรและพูดหมายถึงอะไรมีความหมายว่าอย่างไร เสนอแนะอะไรบ้าง แต่มีคนเดียวครับ ที่ไม่ใส่หูฟัง ทำหน้าเข้าใจพยักหน้ายิ้มแป้น พยักหน้าเข้าใจทำหน้าเป็นฉลาดเข้าใจภาษากัมพูชาหรือภาษาเขมรทุกคำคือนายกรัฐมนตรีแพทองธาร เธอเป็นคนเดียวในคณะ ตัวแทนจากประเทศไทยที่ไม่ใช่หูฟังที่เขาแปลภาษาเขมรเป็นภาษาไทยคำถามก็คือเธอฟังภาษาเขมรรู้เรื่องเหรอ เพราะจากการศึกษาประวัติ ของนางแพทองธารชินวัตร เรียนจบ ต่อมหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์ ออกจากจุฬาลงกรณ์ไปเรียนต่างประเทศที่ประเทศอังกฤษ จากการตรวจสอบดูเธอไม่เคยคบหาสมาคมกับคนเขมรเลย เธอมีเพื่อนเป็นคนไทยมีเพื่อนเป็นคนอังกฤษมีเพื่อนเป็นคนสิงคโปร์แม้แต่แม่บ้านที่อยู่ในบ้านของเธอก็เป็นคนเมียนมาไม่ใช่คนเขมร คำถามคือเธอฟังภาษาเขมรรู้เรื่องเหรอ หรือเธอมาทำหน้าเข้าใจแบบโง่ๆเพื่อที่จะรักษาฟอร์มโดยไม่รู้เลยว่าฝั่งกัมพูชาพูดภาษาเขมรนั่นหมายความว่าอย่างไร แล้วเธอก็ทำหน้า พยักหน้า เข้าใจ และก็ตอบไปตามโพยที่เขาเขียนให้ตอบ อย่างนี้เรามีหุ่นยนต์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ไม่สนใจเลยว่าคู่เสวนาคู่เจรจา จะพูดและหมายความว่าอย่างไรขนาด ท่านพิพัฒน์นี่เป็นเศรษฐีนะมหาเศรษฐีพันล้านเหมือนกันนะ เจ้าของบริษัท พีทีเปโตรเลียมภาคใต้เชื้อเพลิง สุริยะจุงเรื่องเรืองกิจก็เศรษฐี อนุทินก็เศรษฐีเขายังต้องใช้หูฟังในการฟังว่า นายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่พูดภาษาเขมรนั้นพูดอะไรบ้างพูดว่าอะไร แต่นายกรัฐมนตรีของเราไม่ฟัง หูฟังเพราะเตรียมโพยมาตอบตามที่เจ้าหน้าที่ได้เขียนไว้ให้อย่างนี้เราจะมีนายกรัฐมนตรีแบบนี้ไปทำไม
คำถามจากทั้งอินฟลูเอนเซอร์คำถามทั้งประชาชนตั้งข้อสังเกตว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอุ๊งอิ๊งเดินทางไปกัมพูชาอ้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่มีมากขึ้น นะครับยาวนานมาหลายสิบปี แต่ประเด็นก็คือการเรื่องของการสร้างสะพานจะพัฒนาระหว่างไทยกับกัมพูชาโอเคเป็นสิ่งยอมรับได้นะครับประเด็นที่สองที่น่าสนใจ อุ๊งอิ๊งจะไปตั้งศูนย์พัฒนาแรงงานในประเทศกัมพูชาแล้วให้กลับมาทำงานในประเทศไทย แต่ตรงข้ามกันอุ๊งอิ๊งไม่ตั้งศูนย์พัฒนาในประเทศไทยแล้วให้ไปทำงานในกัมพูชาซึ่งกรณีดังกล่าวกัมพูชาได้ประโยชน์ นะครับและใช้เงินงบประมาณของประเทศไทย แต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น ให้ศึกษาเกี่ยวกับผลประโยชน์ทางธรรมชาติแน่นอนฮะหนีไม่พ้นทุกคนรู้เหมือนกันก็ถึงเกาะกูดการเจรจาครั้งนี้มุ่งเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของเกาะกูดเป็นสำคัญที่กัมพูชาก็อยากได้ ทักษิณก็อยากได้พูดมาหลายครั้งเรื่องของเกาะกูดคราวนี้ส่งลูกสาวไปทำการเจรจาอีกรอบหนึ่ง ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนก่อนนะครับ เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่าง ครอบครัวชินวัตรกับครอบครัวฮุนเซน เขาเป็นพี่น้องกันฮะเป็นญาติกันนะฮะเพราะว่าลูกของเจ๊แดงนะครับไปทำการแต่งงานกับ หลานของฮุนเซนหลานกับหลานของทักษิณนะพูดง่ายๆไปแต่งงานกับฮุนเซนหลานของฮุนเซน นะฮะ สิ่งที่ตามมาคืออะไรสิ่งที่ตามมาเขาก็เลยเป็นดองกันไงที่ผ่านมาระหว่างฮุนเซนระหว่างทักษิณนะฮะพอทักษิณ ได้รับการอภัยลดโทษขึ้นมานะฮะแล้วพอได้กลับบ้านปุ๊บคนแรกที่มาคือฮุนเซนนะเดินทางมาแสดงความยินดีดีอกดีใจทันทีเลยฮุนเซนมาทันทีแสดงตัวชัดเจนยืนข้างทักษิณ เอาละตอนนี้สถานการณ์ทางการเมืองมันเป็นยังไงอยู่ในสถานการณ์ที่แย่อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก กำลังใกล้เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงคนที่ลำบากคือทักษิณกับอุ๊งอิ๊งรัฐบาลของเขากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก กำลังเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้น เมื่อเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ต้องยอมรับนะครับในเวลานี้ นะครับ แน่นอนฮะถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาทักษิณต้องกลับไปติดคุกอีกรอบหนึ่งสมมุตินะฮะ แน่นอนก็ต้องหาทางหนีหาทางหนีที่ดีสุดนะฮะ พื้นที่ที่ดีสุดก็ต้องเป็นกัมพูชา นะ เรื่องของความเป็นญาติ เรื่องของความสัมพันธ์ ระหว่าง ทักษิณกับกัมพูชา นะครับ จึงนำ เรื่องของผลประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นการให้แรงงานเขมร ฝึกอบรมและเข้ามาทำงานถูกกฎหมายในประเทศไทยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกาะกูดนะที่ให้มีการศึกษา ร่วมกันทั้งสองฝ่าย ทำไมฮะแน่นอนฮะมันเป็นบทสะท้อนในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง เปิดทางนะครับหากเกิดอะไรขึ้นก็เปิดทางนะฮะหุ้นส่วนก็คงเข้าใจ นะครับตอนนี้เป็นยังไงสถานการณ์ของทักษิณอุ๊งอิ๊งรัฐบาลของเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากถึงแม้ว่าทักษิณเนี่ย จะบอกว่าไม่วิตกอะไรนะครับเรื่องศาลไม่เป็นห่วงอะไร นะครับ ไม่คิดว่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับเขา นะเรื่องนี้เนี่ยนะก็รอศาลพิจารณาแล้วกันศาลจะรับคำร้องไม่รับคำร้องนะครับทักษิณจะไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลัง แต่ที่แน่ตอนนี้ทักษิณก็อยู่ลักษณะของมวยออกอาการนะครับในเกมยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงก็ไปไม่รอดละจนกระดานละ บีบก็ตาย ไกลก็รอดผมไม่แปลกใจหรอกที่มีการเปิดทางเตรียมทางไว้กรุยทางนะครับเพื่อจะก้าวสู่ในอนาคตหากเกิดวิกฤตนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและ จิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา